สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องเกอร์พามาเที่ยว เขื่อนป่าสักนะคะ ตอนนี้น้ำที่เขื่อนป่าสัก เต็มเขื่อนแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ พามาเที่ยวนะคะ นี่ค่ะ อ่างเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ ถ่าย ตรงนี้เป็นประตูเจ็ดบานนะคะ เจ็ดบานนะคะ ที่รองรับน้ำประตูเจ็ดบาน เอาบรรยากาศ เอาบรรยากาศน้ำ เต็มเขื่อนมาให้ดูนะคะ รอบที่แล้วเอาบรรยากาศ น้ำแห้ง มาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เต็มเขื่อนแล้วค่ะเนี่ย ค่ะ นี่เขื่อนป่าสักนะคะ รองรับน้ำนะคะ ปริ่มเลยค่ะ ปริ่มทางนู้นด้วยค่ะ ทางที่พักนู้นนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะประตู ประตูเจ็ดบานนะคะ ค่ะ ตรงนู้นนะคะ ปริมาณน้ำ
ไปฝั่งนู้นเลยนะครับ ตรงนี้ห้ามเดินครับ
คนมาเที่ยวกันเยอะเลยค่ะ มาดูน้ำนะคะ ตกปลา ค่ะบรรยากาศ กำลังตกปลากันเลยนะคะเพื่อนๆน้องเกอร์เอาบรรยากาศ เมื่อกี้น้องเกอร์อยู่ข้างล่างค่ะ ตอนนี้น้องเกอร์อยู่ข้างบนแล้วค่ะ ข้างบนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนแรกน้องเกอร์อยู่ฝั่งนู้น ก็เลยบรรยากาศมาให้ดูนะคะ เขื่อนป่าสัก กำลังปล่อยน้ำนะคะ ก็จะมีคนมาตกปลากันเยอะนะคะ น่ากลัวจังเลยค่ะ นี่ค่ะไหลจะไหลผ่านไปหลังบ้านน้องเกอร์นะคะ แม่ ไหลผ่านไปหน้าบ้านน้องเกอร์ หน้าบ้านกับหลังบ้านค่ะ คือแม่น้ำป่าสักนะคะ จะไหลลงไป คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งช่องน้องเกอร์หรรษาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ